สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท อี พี นี้ต่อจากที่ลาพาทุกคนเตรียมเบิ่งบรรยากาศเตรียมตัวแคมปิ้งปาร์ตี้เล็กๆของน้องนาเฮานะคะมื้อนี้เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งฝั่งแม่ครัวค่ะทุกคนปะ ไปค่ะ แก๊งเด็กๆก็อยู่นี่นะคะ ทั้งลำดวนนะคะ ทั้งยูจิน แล้วก็ น้องพลอยนะคะ แล้วก็มีพี่ติงนะคะ วันนี้แม่ครัวอีกหนึ่งคนนะคะ ซอยนานๆมื้อนี้ เตรียมเครื่อง นี่ตอนนี้นันๆกำลังเตรียมเครื่องยำเนาะ
ลวกลูกลูกชิ้นกับหมูยอ
ลูกชิ้นกับหมูยอเรียบร้อยเมนูเฮามีอย่างแน่มื้อนี้
มียำอก อกปิ๊บอกไก่ แล้วก็ เนื้อย่างหมูสามอย่าง
ตำแจ่วบ่ปะนี้
ตำแจ่วเอง
วันนี้นะคะ ก็เตรียมผักมาแล้วยำนั่นน่ะมาเรียบร้อย
เด้งดี
วันนี้มีเนื้อย่างด้วยนะคะทุกคนนี่มื้อนี้เขามีคนดังคนใหม่ <laughs> พี่ติง มื้อข้าวเย็นโคกหนองนาค่ะทุกคน มีหลากหลายเมนูนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้ซิมยำ นุ้ยทักทาย พี เอฟ ซี เร็ว วันนี้มากับน้องนุ้ยดำทุกคน อยู่โคกหนองนาเรายังลมหนาวอยู่เลยนะคะ ดุยสองตัวก็อยู่นู่น อันนี้ ดุยดำนะคะ ดุยขาวกับน้ำตาลอยู่นู่น
สำหรับคลิปนี้อีหล่าขอตัวก่อนนะคะทุกคน จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เพจสีนวลสาวภูไทเด้อจ้า เจอกัน อี พี ต่อไปเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย